สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์นะครับคราวนี้มาถึงลัคนาของอาจารย์ละลัคนาราศีตุลนะครับประจำเดือนพฤษภาคมเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับดาวใจที่โคจรออกจากภพมรณะมาแล้วเข้ามาอยู่ในภพสุภะ ทับดาวราหูนะครับในช่วงนี้คงได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับดาวอังคารที่โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะก็ ยิ่งการันตีเลยว่าท่านจะมีรายได้ทางใหม่เกิดขึ้นหรือมีรายได้เสริมเป็นจ็อบพิเศษเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวแต่มันจะมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเดือนนี้นะครับกลางเดือนไปแล้วนะครับดาวพฤหัสถอยหลังวันที่12ดาวเสาร์ถอยหลังวันที่15เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้ท่านระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถลาเป็นพิเศษและนะครับมฤตยูและเกตนั้นโคจร เล็งลัคนาท่านแสดงว่าตัวท่านอาจจะไม่ได้เป็นอะไรแต่คนรอบข้างของท่านคู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุได้เพราะดาวมฤตยูและดาวเกตอันเป็นดาวนะครับแห่งอุบัติเหตุนั้นอยู่ในภพคนรักคู่ครองจะมีอยู่แค่เกณฑ์เดียวคือ ดาวประจำตัวท่านนะเวลาเกิดนั้นไปอยู่ในราศีเมษหรือเรียกว่าดาวตนุรักษ์เป็นประอาจจะต้องระวังมากกว่า คนอื่นสักเล็กน้อย ในช่วงเดือนนี้นะครับหลังจากวันที่14พฤษภาไป นะครับดาวลาภะนั้นจะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะมันบ่งบอกว่าจะเป็นช่วงที่กระเป๋าฉีกหรือเก็บเงินไม่อยู่ช่วงหนึ่งเพราะลาภะที่ไปตกมรณะมันก็บ่งบอกว่าอะไรครับเก็บเงินไม่อยู่แล้วก็ ใครที่อุตส่าห์ฝ่าฟันความเครียดมาได้นะครับในเดือนเมษา อุตส่าห์ว่าพฤษภาเนี่ยจะดีจะยิ้มขึ้นหน่อยปรากฏว่าช่วงปลายเดือนครับช่วงปลายเดือนดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรถอยหลัง กลับมาอยู่ในภพมรณะใหม่แล้วก็ถอยหลังถึง2เดือนนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามเป็นรายๆเรื่องเลยนะครับตั้งแต่จิตใจการเงินการงานความรักแล้วก็สุขภาพนะครับข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชอบทานหวานและต้องการรักษาสุขภาพน้ำตาลมะพร้าวโคโค่ฮัทนะครับทำจากมะพร้าว 100% กินแล้วไม่เป็นเบาหวานหรือคนที่เป็นเบาหวานอยู่ก็สามารถหาซื้อรับประทานได้สนใจเป็นตัวแทนตอนนี้โคโค่ฮัทเปิดรับสมัครตัวแทนรายจังหวัดอยู่ นะครับ Line ID ไปที่ 1122 COCO หรือ 1122 COCO นั่นเองนะครับลองไลน์ไปปรึกษาดู และใครที่ต้องการนะครับบูชาดวงของตัวเองอาจารย์จะเขียนมือให้ใบต่อใบนะครับราคา899 บาทอยากทราบรายละเอียดนะครับพิมพ์ว่าใบดวงโหราพญายักษ์ที่ YouTube หรือพิมพ์ใบดวงมหามงคลนะครับก็จะค้นเจอหรือเข้าไปที่ใน channel ของอาจารย์ก็ได้ก็จะมีรายละเอียดของใบดวงโหราพญายักษ์อยู่นะครับดวงนี้เนี่ยนอกจากมีพุทธศิลป์คือความสวยงามแล้วยังมีพุทธคุณนะครับมีแผ่นยันมหามงคลช่วยเรื่องการเงินการงานสุขภาพแล้วก็ป้องกันสิ่งไม่ดีด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มด้านจิตใจกันก่อนนะครับดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นั้นโคจรย้ายราศีในวันที่1พฤษภาย้ายออกจากภพมรณะเข้ามาอยู่ในภพสุภะก็จะได้พบเจออะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต และ ดาวที่ไปทับนั้นเป็นดาวราหูราหูแปลว่าปุตตะท่านจะอาจจะมีหนึ่งคืออาจจะพบคนถูกใจนะครับปุตตะแปลว่ากิ๊กนะครับได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือพบช่องทางการหาเงินใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับประกอบกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของท่านอีกช่องทางหนึ่งย้ายราศีไปอยู่ใน ราศีกุมนะครับทำให้ท่านก็จะมีรายได้ใหม่ๆช่องทางหาเงินอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างที่อาจารย์บอกแต่นะครับเดือนนี้นะครับพอเราเห็นดาวแล้วเราต้องบอกเลยว่าปกติแล้วดาวศุกร์นั้น1เดือนเนี่ยจะโคจรประมาณ30องศาแต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์24วันโคจรเพียงแค่3องศาเท่านั้นนะครับทางภาษาโหราศาสตร์เราเรียกว่ามนคือเดินช้าไม่ใช่ไม่เดินเดินช้าเพราะฉะนั้นอะไรอะไรก็จะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านหวังท่านคิดเท่าไหร่หรือบางทีเกิดอาการเบื่อหน่ายขี้เกียจขึ้นมาอย่างนั้นอยากนอนไม่อยากทำอะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้อย่าพึ่งนะครับตัดสินใจหรือลงทุนทำอะไรแต่ถ้ามีรายได้เสริมแบบชั่วครั้งชั่วคราวก็สามารถทำได้นะครับก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนมากสามารถทำได้แต่ถ้าอะไรที่ต้องลงทุนใหญ่ๆถึงขนาดเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเนี่ยให้รอก่อนให้หยุดก่อน นะครับว่ากันด้านจิตใจเนี่ยหลังจากวันที่ 24 พฤษภาเวลาประมาณ 8 โมงตรงนะครับดาวศุกร์ของท่านจะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นเนี่ย1ท่านจะเครียดวิตกกังวลนะครับไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย จะต้องระวังควบคุมจิตใจของท่านให้ดีนะครับและดาวนั้นจะค่อยๆถอยหลังเข้าไปอยู่ในภพมรณะอีกครั้งเพราะฉะนั้นใครที่นะครับเพิ่งหายป่วยมาอย่าไปหักโหมหรืออย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยง มีเกณฑ์ที่โรคเก่าจะกำเริบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวดาวศุกร์นั้น จะย้ายกลับไปอยู่ในราศีพฤษภเจ้าเรือนภพมรณะนั้นในวันที่8มิถุนาเพราะฉะนั้นตั้งแต่8มิถุนายนนะครับจนถึงวันที่6กรกฎาคมนั้นดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกันขอโทษราศีตุลนะครับจะโคจรอยู่ในภพมรณะถึง2เดือนกว่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่เครียดวิตกกังวลหรือสุขภาพไม่ดีมากๆก็ต้องระวังตัวนะครับคล้ายๆว่าไอ้เรื่องที่จะต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจารย์ทายไว้ตั้งแต่เมษาเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดในช่วงปลายพฤษภาก็ได้ก็ขอให้นะครับดูแลตัวเองให้ดีนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องด้านจิตใจนะครับเนื่องจากเดือนนี้นะครับไม่ได้มีนะครับดาวมะเร็งอะไรกับดาวศุกร์ทำให้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองพอสมควรแม้ว่านะครับในช่วงปลายเดือนจะมีดาวพุธนั้นโคจรเข้ามาแต่ว่าดาวใจเรานะครับโคจรถอยหลังแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่จะสามารถประสบความสำเร็จในอนาคตได้แต่เนื่องจากดาวใจถอยหลังอาจจะ มีการเก็บข้อมูลหรือวางแผนแต่ยังไม่ได้ทำอะไรในช่วงดังกล่าวนะครับ ทีนี้ เรามาดูดาวการเงินกันดาวการเงินนั้นเป็นดาวอังคารปรากฏว่าดาวอังคารนั้นนะครับอยู่ในราศีกุมตั้งแต่เปิดหัวมาเลยวันที่1ดาวอังคารก็อยู่ราศีกุมเลยนะครับดาวอังคารนั้นเสวยตรียางไม่ดีในช่วงแรกเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่1ถึง16นั้นไม่ควรซื้อของนะครับเพราะว่าจะได้ของที่ ย้อมแมวไม่ตรงปกนะครับและรายได้ในช่วงนี้ถ้ามีใครชวนไปทำอะไรให้ ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นงานเทาๆหรือเป็นงานขาวๆเดี๋ยวเพลินไปทำแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีความผิดทางกฎหมายโดยที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้อาจารย์ไม่อยากให้แบบเวลามีเหตุแล้วก็ไปหงายการ์ดว่ารู้เท่าไม่ถึงการตอนหลังอะไรเงี้ยก็ศึกษาให้ดีนิดนึง หลังจากนั้นนะครับวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับดาวการเงินนั้นเสวยเทวีฤกษ์แสดงว่าท่านจะมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามนะครับคืออาจจะมีเพศตรงข้ามมาอุดหนุนท่านเยอะเป็นพิเศษหรือนะครับถ้าท่านมีปัญหาลองปรึกษาเพื่อนหรือแฟนนะครับเขาจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ท่านได้ดีและท่านมีเกณฑ์มีโชคแบบไม่คาดฝันในช่วงวันที่ 4 พฤษภาคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายจากราศีเมษย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับส่งผลให้ท่านเนี่ยอาจจะมีโชคแบบไม่คาดฝันได้รับมรดกได้รับพระเครื่องได้รับของเก่าอะไรบางอย่างนะครับแต่จริงๆเนี่ยไอ้เรื่องที่ท่านจะได้เนี่ยมีเกณฑ์ให้ท่านรู้ให้ท่านทราบตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาเพราะว่าดาวพุธนั้นย้ายไปนานแล้วเพียงแต่ว่ารอดาวอาทิตย์นะครับมาส่องแสงให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ท่านจะได้ตังค์เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์ว่ายังดูโอเคอยู่เพราะว่าเนื่องจากดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนคนรักคู่ครองนั้นยังโคจรอยู่ในมุมและในเกณฑ์ที่ดีนะครับและท่านก็มีเกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จเรื่องความรักด้วยนะครับไหนๆนะครับพูดเรื่องการเงินเป็นดาวอังคารแล้วเราก็มาพูดเรื่องความรักอันเป็นดาวอังคารเลยแล้วกันนะครับดาวอังคารนั้นนะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16นะครับสำหรับคนโสดไม่มีแฟนนะครับ จะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะครับ แต่งตัวเก่งชอบปาร์ตี้ นะครับดูตามนี้เป็นคนรักสนุกเป็นคนเจ้าโปรเจกต์นะครับการเงินนั้นนะครับ แฟนของเรานะไม่ใช่เราแล้วนะแฟนของเขาเนี่ยจะได้มาแบบอาจจะไม่ได้เสียภาษีหรือมีการซื้อขายต่างถิ่นต่างประเทศได้เงินมาแบบ ลับๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ดูตามนี้เนี่ยในช่วงดังกล่าวเนี่ยน่าจะมีการรู้จักกันก่อนหรือเป็นเพื่อนกันก่อนมากกว่าที่จะมาเจอกันแล้วก็คบกันเลยอะไรลักษณะนั้น หลังจากนั้นนะครับวันที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับดาวนั้นนะครับโคจรอยู่ในเทวีฤกษ์ท่านจะเจอคนที่นะครับเจ้าโปรเจกต์รักสนุกแต่ทีนี้เนี่ยเป็นคนรักจริงหวังแต่ง นะครับเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนบ้างานแต่ทีนี้เนี่ยเผอิญนะครับ ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังและก็ดาวเสาร์นั้นโคจรถอยหลังทำให้นะครับการเงินที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่คำว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ก็คือได้บางเดือนมากบางเดือนน้อยอะไรเงี้ยได้ไม่เท่ากันสักเดือนหนึ่ง นะครับส่วนเกณฑ์เนี่ยอาจารย์ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คบกันเป็นแฟนแบบไม่คาดฝัน ไม่คิดมาก่อนเนี่ยในช่วงวันที่นะครับ14 พฤษภาเป็นต้นไปยัน สิ้นเดือนเลยนะครับเพราะว่านะครับ อาทิตย์แปลว่าความสำเร็จสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะครับไปได้เกณฑ์กับดาวอังคารมันบ่งบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเงินก็หาเงินง่ายได้เงินเยอะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่จะอะไรครับได้พบกับความรักใหม่ได้พบกับคนรักคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะครับแต่กลายเป็นว่าช่วง ต้นเดือน นะครับได้คนไม่ค่อยโอเคแต่การเงินดีแต่ช่วงปลายเดือนนะครับได้คนนิสัยโอเคแต่การเงินไม่ค่อยดีนะครับก็ลองดูนะครับว่าท่านชอบแบบไหนแต่อาจารย์มองว่า เดี๋ยวดาวนะครับศุกร์เนี่ยจะย้ายออกมาจากภพ มรณะ ในช่วงกรกฎาแล้วช่วงกรกฎาเนี่ยดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งกันท่านจะมีปัญหาเรื่องความรักช่วงนั้นสุดๆเลยนะครับช่วงนี้อาจจะคุยกันคบกันเป็นเพื่อนไปไหนไปด้วยกันอะไรไปก่อนแล้วค่อยไปปิดการขายหรือค่อยไปตกลงปรงใจในช่วงปลายปีไปดีกว่าเพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและเป็นดาวความรักหรือดาวคนรักของคนลัคนาราศีตุลนั้นจะโคจรถอยหลังในช่วงวันที่17กันยานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุยก่อนคุยก่อนอย่าเพิ่งตกลงปรงใจอะไรไปนะครับปลายปีมีเกณฑ์ที่ดีที่จะได้มีความรักดีๆเข้ามานะครับสำหรับคนโสดแล้วก็ เรื่องเงินนั้น ปีนี้ทั้งปีบอกได้เลยว่าแม้ดาวอังคารจะโคจรถอยหลังบ้างในช่วงปลายปีแต่ดาวอังคารนั้นไม่ได้โคจรให้โทษกับคนลัคนาราศีตุลเลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่า ปีนี้ทั้งปีนะครับ หาเงินได้ทั้งปีนะครับแล้วก็อยากได้อะไรอยากคุยกับใครหรืออยากคบกับใครให้กล้าพูดกล้าเจรจาส่งข้อความไปหาไปกดไลค์รูปเขาบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าชอบง่ายๆ <laughs> นะครับลองดูนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องความรักนะครับแล้วก็เรื่องการเงินทีนี้เรามาเรื่องการงานกันดีกว่าเนื่องจากดาวการงานนั้นเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์นั้นเดินเร็วเดี๋ยวอาจารย์ขอแยกย่อยให้ดังนี้นะครับเปิดหัวมาวันที่1จนถึง วันที่1เวลา 19.03 ดาวจันทร์นะครับโคจรอยู่ในราศีกรกฎเสวยตำแหน่งเกษตรวันนี้นะครับได้จันทร์คลุสุริยานะครับถ้าจะเริ่มทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถเริ่มได้ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับไม่ได้มีดาวมาเบียดดาวมาเบียนแม้เสาร์ที่เล็งก็ยังได้วรโคตมะนวางอยู่และพฤหัสนั้นได้ประทุมเกณฑ์ผู้ใหญ่เพื่อนฝูงรอบข้างก็ยังคงช่วยเหลือพยายามช่วยท่านอย่างเต็มที่ไม่มากก็น้อยก็ยังช่วยท่านอยู่นะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่1จนถึงวันที่3เวลา 5:08 น.ดาวจันทร์โคจรเข้าภพลาภะมันเป็นเกณฑ์ที่ดีแต่นะครับราหูที่โยก งานที่มีเข้ามาอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ต้องดูให้ดีอาจจะมีการ ผลประโยชน์แอบแฝงคือเขาอาจจะจ้างท่าน100ท่าน happy แต่จริงๆเขาได้มาเป็นพันเป็นหมื่นแล้วท่านได้นิดเดียวอะไรเงี้ยก็ดูในเรื่องรายจ่ายรายได้อะไรอย่างเงี้ยให้เหมาะสมนะครับหลังจากนั้นวันที่3จนถึงวันที่6เวลา 01:43 ดาวจันทร์ได้ราชาโชคช่วงนี้มีโชคเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับอาจจะเป็นงานที่ จ็อบเสริมเป็นงานที่ไม่เปิดเผยหรือเป็นงานที่ต้องทำอะไรแบบไม่บอกใครเป็นงานแบบลับๆหรือเป็นงานต่างประเทศอะไรลักษณะนั้นนะครับหลังจากนั้นวันที่6จนถึงวันที่8เวลา 04:11 น.ช่วงนี้ได้จันทรุสุริยาอีกแล้วนะครับดาวจันทร์ที่โคจรมาทับตัวได้ตำแหน่งจุลจักรเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากได้อะไรอยากทำอะไรให้ ทำเอง เริ่มจากตัวท่านก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีคนมาคอยช่วยเหลือแล้วก็นะครับดาวพฤหัสเนี่ยได้ปทุมเกณฑ์และยังไม่ได้โคจรถอยหลังผู้ใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงยังคงสนับสนุนช่วยเหลือท่านอย่างต่อเนื่องยังถือว่าเป็นช่วงที่ดีอยู่หลังจากนั้นวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 เวลา 7:40 ช่วงนั้นจะเป็นงานที่ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่นะครับเป็นงานที่ต้องทำเกี่ยวกับต่างประเทศมีการคุยกันเป็นจ็อบเล็กๆเข้ามานะครับแล้วก็เป็นจ็อบที่สร้างรายได้ด้วยถือว่างานดีนะครับในช่วงนี้แม้จะได้ตำแหน่งนี้แต่อาจารย์ว่าไม่เกี่ยวนะครับถือว่างานดีมากๆในช่วงดังกล่าวหลังจากนั้นวันที่ 10 จนถึงวันที่ 12 เวลาเที่ยง 46 ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนอะไรระวังคนอายุน้อยกว่าหรือบุตรบริวารให้โทษนะครับงานนั้นเป็นงานเกี่ยวกับการวางแผนยังไม่ควรตัดสินใจอะไรในช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นวันที่ 12 จนถึงวันที่ 14 เวลา สองทุ่มสิบห้า ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ดีแล้วนะครับดาวพฤหัสโคจรถอยหลังดาวจันทร์โคจรไปทับดาวเสาร์นะครับเป็นคู่ศัตรูใหญ่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะทำงานที่ไม่ใช่งานของเราเป็นงานนอกเหนือคำสั่งการต่อรองเจรจาอะไรไม่ดีแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถลาในช่วงดังกล่าวด้วยนะครับหลังจากนั้น วันที่ 14 จนถึงวันที่ 17 เวลา 6:07 น.ดาวจันทร์โคจรไปทับกับดาวอังคารเป็นดาวการเงินแล้วก็ดาวคนรักเพราะฉะนั้นงานที่ทำจะเป็นงานใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนเป็นจ็อบเล็กๆจ็อบสั้นๆแล้วก็ได้เงินไวนะครับแต่ท่านเนี่ยค่อนข้างขี้เกียจถ้าสลัดความขี้เกียจแล้วก็ขยันเนี่ย อาจารย์ว่า2วันนี้สามารถทำเงินได้พอสมควรเลยเพราะดาวอังคารนั้นเสวยตำแหน่งอุจจาภิมุขก็คือยังเป็นอุดอยู่เนอะ หลังจากนั้นวันที่ 17 จนถึงวันที่ 19 เวลา 6:07 น.
นะครับดาวจันทร์โคจรเข้าไปอยู่ในภพอรินะครับก็จะเป็นงานที่จะต้องแก้ไขปัญหางานที่ต้องทำร่วมกับคนอ่อนวัยกว่านะครับแต่ดูตามนี้แล้วนะครับท่านจะต้องใช้ความพยายามพอสมควรเลยเพราะว่าเสาร์ที่ถอยหลังพฤหัสที่ถอยหลังถ้างานไม่เจ๋งจริงอาจจะไม่ผ่านผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับหลังจากนั้น19จนถึง22เวลาตี 4:54 ดาวจันทร์ได้มหาจักรจะเป็นงานยากเป็นงานให้ความรู้หรือเป็นงานที่ต้องทำร่วมกับผู้ใหญ่เป็นงานติดต่อแก้ปัญหา ดูแล้วเหนื่อยหนักนะครับผลตอบแทนน้อยแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ทำไปก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ดีนะครับให้ระวังอุบัติเหตุเพราะดาวจันทร์นั้นไปทับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวเกตอยู่ใน ราศีเมษนะครับช่วงเวลาดังกล่าวไม่ควรไปต่อยตีชกหรือมีปัญหาแบบใช้พละกำลังกับเขาคือท่านอาจจะไม่เคยต่อยใครในชีวิตแล้วไปต่อยเขาโพ่งเดียวแล้วเกิดอาการ เสียชีวิตได้เพราะทั้งเกตทั้งมนุษย์ยูนั้นอยู่ในภพ นะครับปัตตนิแปลว่าฝ่ายตรงข้ามแสดงว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะมีปัญหามากๆเลยหลังจากนั้นวันที่22จนถึงวันที่24เวลาบ่าย 2:46 น.ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งอุด อยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นงานเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลการบำรุงรักษางานทางไกล เป็นงานที่ได้เงินก้อนใหญ่หรืออาจจะมีการทำงานเป็นทีมเกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ถอยหลังแล้วนะครับอาจจะต้องใช้ตัวเองเป็นหลักสักนิดหนึ่งมีความมั่นใจเยอะๆนะครับงานใหญ่แสดงว่าเงินก็ต้องดีด้วย หลังจากนั้นวันที่24จนถึงวันที่26นะครับดาวจันทร์ดาวราหูดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นั้นประชุมกันนะครับอยู่ในราศีเมถุนเป็นงานที่จะต้อง เจอหรือทำหลายด้านมากๆนะครับแต่ นะครับนี่ขนาดอัดกลางวันมันก็ยังมีไอ้มอเตอร์ไซค์แว้นอยู่นะอ่ะต่อนะครับเป็นงานที่ไม่เคยทำมาก่อนเป็นงานที่อาจจะทำแล้วถ้าสำเร็จได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแต่ว่าด้วยดาวที่ตัวเองนั้นถอยหลังนั้นอาจจะต้องแบบเขาเรียกอะไรครับ ตั้งใจมีสมาธิกับมันเยอะๆหน่อย <coughs> หลังจากนั้นวันที่26จนถึงวันที่29เวลาตี 3:44 ดาวจันทร์เสวยตำแหน่งเกษตรอีกครั้งนะครับแต่ตรงนี้อย่ามั่นใจหรือทำงานหรือลงทุน อะไรในช่วงดังกล่าวเลยครับเพราะว่าจันทร์นั้นเป็นดาวอ่อนไหวแล้วก็เป็นดาวเล็กโดนดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวใหญ่ โคจรถอยหลังแล้วก็เล็งกันพฤหัสที่เป็นปทุมเกณฑ์นั้นช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะครับระวังโดนโกงโดนเบียดเบียนเรื่องงานในช่วงนี้นะครับถ้า มีการแข่งขันกับเขาอาจารย์ว่าเพียงพล้ำนะ หลังจากนั้นวันที่29จนถึงวันที่31เวลา 7 โมงเช้า 11 นาทีนะครับดาวจันทร์โคจรเข้าภพลาภะอาจารย์ว่ามีงานใหม่ๆมีงานดีๆเข้ามาแต่ให้ระวังให้สืบหาข้อมูลให้ดีเพราะนะครับดาวราหูนั้นโยกเกรงว่า ผลประโยชน์หรือความขี้สงสารเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยพลาดพลั้งเสียทีได้หลังจากนั้นนะครับวันที่31ไปจนถึงวันที่1มิถุนาเวลา 6 โมงเช้าดาวจันทร์นั้นโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องงานตรงนี้อาจจะเป็นงานที่ไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็มีงานเข้ามาทำให้ท่านแฮปปี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่อง สุขภาพนะครับดาวสุขภาพนั้นใครที่เพิ่งหายป่วยใครที่เพิ่งหายเจ็บมาอยากให้อย่าเพิ่งฝืนใช้แรงกายแรงใจ อะไรเข้าไปในตอนนี้เพราะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวมรณะและเป็นดาวใจท่านนั้นโคจรแบบช้ามาก10 วันไป1องศาซึ่งไม่ใช่วิสัยของดาวศุกร์เลยเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังอย่างยิ่งยวดอาจจะมีการแบบเขาเรียกอะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยแบบใหม่คือสมมุติ ขาขวาเจ็บ ก็ไปใช้น้ำหนักที่ขาซ้ายเพราะขาซ้ายไม่เจ็บ พอขาขวาหายปรากฏว่าขาซ้ายเจ็บเพราะขาซ้ายเนี่ยแบกน้ำหนัก ร่างกายมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยมีการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องระวังเกี่ยวกับระบบหายใจ นะครับเพราะอยู่ในธาตุลมนะครับระวังเกี่ยวกับการไปสูดควันพิษนะครับเพราะมีดาวราหูอยู่นะครับคือบุหรี่ ควันท่อไอเสียการเผาไหม้ที่ผิดปกติหรือนะครับอาจจะมีสารเคมีที่นะครับลุกไหม้อยู่ในกองขยะข้างทางแล้วท่านขับรถผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้เรามีแมสนะครับเราก็ใส่แมสไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ระวังตำแหน่งเดียวเลยครับคือปอดและระบบหายใจแล้วก็ระวังความดันด้วยที่ เป็นลักษณะคือความเครียดสะสมเพราะนะครับดาวศุกร์นั้นโคจรออกจากภพมรณะได้แต่เดินช้าแล้วเดี๋ยววันที่24นั้น ดาวศุกร์จะโคจรถอยหลังเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีเกณฑ์เป็นโรคใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับไม่ใช่โรคเก่าแต่หลังจาก8มิถุนายนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์นะครับซวยซ้ำซวยซ้อนคือโรคเก่าก็กำเริบมาด้วยเพราะว่าถามว่าทำไมเป็นโรคใหม่เพราะมันทับดาวปุตตะแปลว่าอะไรใหม่ๆมรณะปุตตะก็ โรคที่ท่านไม่เคยเป็นมาก่อนก็ขอให้ นะครับระวังมีสติสวดมนต์ทุกเช้าชินบัญชรหรือคาถาพระจักรพรรดิของหลวงปู่ดูก็ได้อะไรก็ได้นะครับก็จะสามารถทำให้ท่านเนี่ยผ่านตรงนี้ไปได้เดือนหน้าทุกราศีหนักหมดเลยเพราะเดือนหน้าเดือนมิถุนาดาวถอยหลังทั้งหมด4ดวงคือพฤหัสเสาร์ที่ถอยหลังในเดือนพฤษภาดาวศุกร์ที่ถอยหลังวันที่24พฤษภาและดาวพุธที่โคจรถอยหลังในวันที่9มิถุนาเท่ากับเดือนมิถุนาจะมีดาวถอยหลังถึง4ดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีเงินเก็บเงินนะครับใครที่ทำธุรกิจ SME อยู่ก็ประคองขอให้มองไปไกลๆว่าอีก 3-4 เดือนเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับแต่เนื่องจากดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นอาจารย์มองว่ามันไม่ได้โคจรถอยหลังแล้วมันก็โคจรในมุมที่ให้คุณอยู่อาจารย์ว่ายังพอจะ ขายผ้าเอาหน้ารอดหรือแก้ไขวิกฤตปากท้องตรงนี้ผ่านไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูในส่วนของเรื่องโควิดนิดหนึ่งถามว่าอย่างเร็วเนี่ยจะจบเมื่อไหร่อาจารย์มองว่าอย่างเร็ว23กันยาครับอย่างช้าประเทศไทยน่าจะจบภายในวันที่15มกรา นะครับใครที่ฟังแล้วไม่ต้องคอมเมนต์นะครับให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอาจารย์พูดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเวลา อาจารย์ทายบางทีเรื่องไม่เกิดก็มาคอมเมนต์ว่าแต่พอมันเกิดกับตัวแล้วไม่เห็นมาขอโทษหรือไม่เห็นมาบอกว่าเออจริงครับใช่ครับอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายฝากอีกครั้งหนึ่งน้ำตาลมะพร้าวโคโค่ฮัททำจากน้ำตาลมะพร้าว 100% กินแล้วไม่เป็นเบาหวานหรือคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานได้สนใจ Line ID 1122COCO นะครับแล้วก็ใบดวงโหราพญายักษ์899ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสามารถนะครับ search เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าใบดวงโหราพญายักษ์ก็จะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็คงเท่านี้นะครับรักษาสุขภาพสวดมนต์เยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ